ตอนหนึ่ไก่กมมออดชุดไม้ไปลายทางนะพี่น้องไก่ขอระยะขอข้างในกันด้วยพี่น้องกราบสบายดีสบายดีทานผูเบิงทานกส้มเด้อพี่น้องสบายดีทหมองสุบอลแล้วก็บายดีเอฟซีแล้วก็สบายดีบบยด FC, ยดพ่อแม่อ่าไอด้ดอง ทางต่างเพศเนอเพราะว่าที่อยู่ไซกกตามาพี่นนอะที่เป็นอยู่อเมริกาหรือว่ายแคนานดาหรือว่าสวีเดนเนาะตอนแต่ก็ใไ่หักแล้วเขาหลบเอื้อย้ายเสมอแล้วก็พอเมอ์เน,นอร์ก็ให้พอเมอ์แล้วก็ได้อ่อออายอีกคนที่อุปถัมไก่เนาะตอนอยาเขาให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เป็นที่หักของไก่ตลอดไปพอให้บุญหลักษาถุกฐานด้วยพี่น้องตอนนี้ไก่กำลังสีเขางเงี่ง,ง,งนะพี่น้องไก่กับโอ้โหไก่สีได้ยังเนอไก่สีไปโหลดเพลงน้ำพี่น้องโหลดเพลงไอ้เสียงพินอะไรพี่น้องสีมาให้พี่น้องฟังนํากันเนอเสียงพินทีไก่สีไปโหลดเนี่ยมาชิหมวนคำใดไก่กับชีไป ยังกัดติดตามเราต่อไปนะพี่หงป่ะตามไก่ไปเลยพี่น้องฝนตกพี่หงแล้วเพื่อนแน่กับทางกับบอเพื่อนแห้งมันได้เนาะตอนนี้ก็หยุดตกแล้วหยุดขางกันเนี่ยเยอะพี่หงเลยยังไม่ได้เพื่อนแห้ง ตอนหนึ่งไก่กำหอนชุดไม้ปลายทางนะพี่น้องไก่เขาราอยากขออ้างนกันด้วยพี่น้องไก่เลือนี่ะดีเน่ะข้าง่โลเทนพี่น้องเริ่เร่ยอดเขาค้ายับ FC เาเองพี่น้อง ทำบัง,บงก้วยพี่น้อยทำบัง,บงก้วยอยู่ตลาดบากซองยินดีให้กำปบบุษาฟรีพี่น้องมาเผื่ได้รอร้อยเมียพี่น้อยรอรายการเด้ก <laughs> ินข่าวเด้ เมื่อหนึ่งกินข้นขงเมื่อหนึ่งก็นเบยากได้หน่งทรงผมทรงหยาบหนิเอิญทรงยังไงทรงหนกระต่นดูสบายดีพี่น้องอ้อนในไก่ก้กกาเดินทางกับบ้านหลับยองเนาะก็ขอบใจอ้ายทำบางกวยหลายๆเนาะซือหน้ามิกินแล้กก็บบกิดเงินอีกโหลดเพลงนะฝนกันละ สายเลนไรเดอไอ่ไอ่ครับไฟกล้วยขอไอ้นิติการไอ้ลุงเรื่องไก่เปี๊ยโรตเพลงน้ำผึ้งพี่น้องเพื่อเสียงกินเสียงแท่นอะไรพี่น้องเพิ่นกระเอ๋าเงินใก่เปี๊ยโรตมากอ่าสายเพ่งสี่หาเพ่งประมาณนก้แหละพี่น้องเป็นกระเป๋าเงินอ่าเพิ่นถึงกับซื้อน้ำสเปซในจิ้มอีกน้ำส้มในพี่น้องสเปซขวดหนึ่งพี่น้องขวดแก้ว ขอใจนะไล่ไลค่คอยเป็นการอะไอเรื่องๆลำต้วยังอเด้อยอพอใจไล่ไล่ไปต่อไปว่าเอาสีพอยังต่อไปเหรอแต่เออคนข้างน,นี่ก็ระวังวางไกลอยู่ร้าน,านเพิ่นนั่ะเมื่อกี้งานโทรศัพท์เม่อกี้คนกระตุกพี่น้องเลยคนท้ามันกรเปื่อนเก่าๆเปื่อนบว่ตอนไหญ่มาก อทอดแล้วบอกร้านเนาะเสือหมูเนาะพี่น้องเพราะว่าไก่เสือผักมาเสือผักมาแกงหมูเนาะเมนูตอนแรงเนาะตอนเย็น ได้แล้วพี่น้องถึงหนึน่งโลหอเลื่อนแล้วพี่น้องขอเลื่อนแล้วมาถึงที่แล้วใครก็ชื่อพักมาพี่น้อง จามเยนทักเย็นเสืมาแกงใส่หมูมมพี่น้องหมูนี่โดยน้องไนี้ทาบเบิ่งแก่หน่องพี่น้องตอนนี้ไก่กระมาหอดเขื่อนเรียบร้อยแลย้วก็ที่เรียบร้อยแลย้วก็ไก่กระถ,ถ้าคิดไก่ไปเมืองเหมือนกันก็ไปหักเงินเนาะนา้องไปหักเงิน ขอบใจใแม่ทางแคนาดาหลเออร์ขอให้บุญหนักฟ้าแม่และกกขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงและกกขอให้ครอบครัวแม่จงพบแต่สิ่งดีๆขอให้ประสบความสำเร็จใน,นขอของานการงานเด้แม่เด้อหักแล้วเขาหลบแม,ม่เสมอและกกาเงินสวนนี้เพิ่นก็ได้ฝากมา ให้ไก่ใส่ใจในครอบครัวแล้วก็ฝอยเรือน้ำถั่วมน้ำน่องพี่น้องแล้วก็ให้ทำบุญนำอยู่วัดนำน่องให้คูบาเพี่นเนอ้องจะเป็นเงินทั้งหมดเป็นเงินชามลอยอน,ลนอลละแคนาดาเนาะพี่น,น,น้องน,นอลลอยนอ,นนอนลละแคนาดาไก่กัน ไดหลับเงินมาเรียบร้อยเป็นเงินจีบน้องจ่ายก็ได้รับเป็นเงินจีบมาเป็นสองหลางเนาะซองหลานเ่าองหล้งครับเอ๋ซองหลันกับสามพันหาะกีบน้องสองหลังสามพันหาจีบก็ให้เจริญเจริญแล้วก ขอให้คุณรักษาแล้วก็ใจดีใจร้ายจริงได้เป็นสะพานบุญให้แม่ตอนนี้เนาะแล้วเป็นซอยน้ำถ่วมนี่ก็บู๊อื่ไปไม่ได้น้องพี่น้องเพราะว่าเราหายบอยเหมือนหายคำตอบกัเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาไปไหนบอยเพราะว่าเราต้องไปหลอใหญ่ไม่เอาพี่น้องเขาไปซอยน้ำถ่วงเพาต้องไปหลอใหญ่เพราะว่าเขาไปซื้อของเขาต้องก็ต้องไปไหนบอยเพราะว่าบอยมันพาไปอีกเพื่อนหนึ่งเนาะตอนนนี่เป็นกา เปิดทำบริจาคเงินไวเรือเดินพี่น่องเดิมตอนนี้กอ่ะพอรถไฟเสียงหลดหลบวัวได้พี่น้องเพราะว่านักเลียนกำลังเลิกเรียนพอดีเลื้ยงไก่กรอยู่แคมทางแล้วก็เงินสีไก่เอาเจี๊ยบไปให้มอบให้ผู้บ้าเพื่อนกันให้ผู้บ้าน่ะแซนหาเราพี่น้องแล้วก็ให้ค่าไฟแซนหนึ่งแล้วก็ ให้เจนตัวน่อยถ้าสิบพันเนาะเป็นทั้งหมด 3, ัดสามแสนนาะพี่น้องเดี๋ยวกะถ้าเบิ็งคลิปตอนต่อไปเดี๋ยวพี่น้องว่าไก่สีหมอะเงินให้คกูบ้านอะคือเป็นอีกคลิปหนึ่งกันพี่น้องคลิปนีปน้ไก่ของของใจแม่เพี้นหลายของใจหลายแม่กจหล,ลายเด้อะเห็นเด้อคอยคุ่งคำนำสู้คอยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ บุญครั้งนี้ทำผิดบุญครั้งนี้ก็คอยไปขอไปเทงเหม็เผิดในรลานพูดนะครับราคากองอินอยากตังกับบอลลึมเกี่ยวกับคือเอฟซี FC เนาะมุ่งเ้าเอฟซีกีับคือคนทีให้กำลังใจแราคารับชุ่มไก่ราคาให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะนทีมวอร์มียังให้กันตามเนาะแต่ก็คือทุกคนให้กำลังใจไก่สนใจมาให้ไก,ก,ก่ไก่ก็ดีใจและ ของคนหลายๆครับคอยหลุด่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อว,ว่าจะยังทำยังกระดานเนาะถ้าเราอยู่ในศีนลธรรมก<ะ>ับีิประสบความสำเร็จบพรว่าสิวัยฤทธิ์ศักดิ์ตามเนาะนกไก่เสือในหนาที่เนาะกัแล้วแต่เนาะความเสื่ยส่วนบุคคลนะพีเนาะ้าเราอยู่ในศีนลศีลธรรมเนาะเาก็สิประสบความสำเร็จ ดยขอบใจหลยะขอกันเข็มหนาได้พี่น้องไอ้ต้นหนิงไก่ก็ยังมท่าน,นั่เก,กี่ยวเขาเนาะพี่น้องเขาว่าพายุซิมาเป็นว่าไกก็เลยยุดเกี่ยวเขาพี่น้องก็เลยยุดเกี่ยวเขาแบบล่อกรอบนุฝนเนาะว่า,นนวาสีมาอีกตอนได้เนาะแต่ไก่ท้าบ่งซิลิเลยเนาะ ่นองไก่ ỏ, เขาท้ามึงสิริเลงสานี่ฝนนสิโตกอยู่เมื่อาอนี้นาตอนหามึงหามงเย็นนึ่พี่นอะหามเย็นนึ่ก็สิโตกถึงมืดเลยสิริบอกเราก็ฮู้กันแต่สภาอากาศก็กยังมงุแต่ตอนนขึ้นขนไพี่นาอนกลางก็เดืมันเลยแล้วจะจุดพี่นะจุดดำดำาุ้ดแพนนี่ จริงเนี่ยมันเศร้าเลยได้พีหน่อยมันไปจุดเปจุดเฉยเลยเนี่ยสิวใหดี้เป็นร้ายพี่น้อยไย้ยำหลับว่าไปกนสดาวเด้สีจามานีิน,น,นดี้เป็นรายเป็ดีใจพี่น้องแล้วก็ฝากถึงไอ้ทางอเมริกาด้วยขอให้น่าอ,อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงด้อ้ไอ้ด้อแล้วก็ พ่อแม่แล้วก็ทางฝรั่งเศสเรวดาวอยู่แคนาดาเนาะแล้วก็อยู่พี่เนาะอยู่ทางสวิเดนสองคนขอ้อหาพี่ภาพแข็งแรงขอ้อห้มีความสุขตลอดทั้งวันขอ้อห้สนุกสนานกับการทำงานเออพี่อยๆทางสวิเดนขอบคุณและทายครับ สวัสดีครับ